เรามือถือไปตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
อ่า นั่นแหละ เมื่อกี้ อ้าวสวัสดีครับคุณสุพจน์ ครับ ไปไหนมาเอ่ยทั้งวัน
เอ้านี่ยังไม่รู้เหรอเนี่ย
ไม่รู้ รู้อะไรอ่ะ
ที่หายไปเมื่อวานนี่ไปเปลี่ยนชื่อมา
เปลี่ยนแล้วเหรอครับ เปลี่ยนเป็นอะไรเอ่ย
ธรรมฤกษ์นรงค์
อู้โคตรอลังการอ่ะ คิดนานปะเอ่ย
คิดบ้าอะไรก็เปิดตำราดูเลยคำนวณตามวันเดือนปีเกิด มันต้องมีทอทงรอลึกนอนเนสอสีกาลันกาลัน สองตัว
โอ้ อยากเปลี่ยนมั้งอะดูให้มึงได้ปะ
จะเปลี่ยนทำไมวะชื่อมันแย่ตรงไหน
เออก็โอ้โหชื่อแฮปปี้มันก็ดีแต่แบบ รู้สึกแปลกๆว่าเวลาเรียกชื่ออะ
แปลกเหรอ แปลกอะไร
คือถ้าแบบถ้าชื่อมึงสองพยางค์อ่ะเขาต้องเรียกคำสุดท้ายก่อนปะวะ
เนี่ย สมมตินะ นายเจอคนชื่อว่าแมรี่ นายจะเรียกว่า
ลี่
ลูซี่อย่างเงี้ย
อ่ะ
อืมเออ ลู
น่าเกลียด
ซี่ดี
แค่รู้สึก อยู่ในที่คนเยอะๆรู้สึกอายอ่ะ
อายอะไร อายทำไม ถ้า ถ้า ถ้ามันน่าอายจริงนะ คนเรียกอะอายกว่า
เออ
เฮ้ยปี้ปี้
อะไรเฮ้ย
ถามปี้หน่อยเด็จะกลับบ้านยัง
ยัง เดี๋ยวไปกินข้าวก่อน มีอะไรเปล่า
กูว่าจะไปยืมจักรยานอ่ะมีใครอยู่บ้านปะ
แม่
แม่ปีอยู่
อะไรนะ
แม่ปีอยู่
โอเคได้ได้ได้พรุ่งนี้เจอกัน
เนี่ย เห็นไหม เห็นมันอายปะ
ไอ้ยุทธอย่าเพิ่งกลับไปบ้านปี้กูไหม ไม่เป็นไร แม่ปีอยู่
เอิ่มรู้สึกอยากเปลี่ยนชื่อตั้งแต่ตอนนี้เลยเนี่ย
มาตามใจมึงกูคำนวณให้ วัน
ยี่สิบเจ็ด
เดือน
มีนา
ปี
สามห้า
ราศีเดียวกูเป๊ะ ชื่อมึงต้องมีปอปลารอเรือต่อเต่าสระเอ
เปรต
มึงต้องเอาตัวอื่นผสมบ้าง
เออเออไว้เดี๋ยวกลับไปดูที่บ้านแล้วกัน เออที่เขตนี่มันเปลี่ยนชื่อยุ่งยากวะ
ไม่เลยไปตัวเปล่า
แล้ว
กดคลิกขวา rename enter จบ
บ้าแค่นั้นน่ะเหรอ
เออเดี๋ยวนี้มันเร็วแรงทะลุนรก
เหมือนเปลี่ยนชื่อไฟล์เนี่ยนะ
เออเหมือนโมเว้ยแต่จริง ไม่น่าเลยอุตส่าห์แบบไปหาชื่อมาเสริมดวงชีวิต
ชื่อมันมงคลจริง
มงคล
เปลี่ยนเสร็จแล้วตกบันไดหน้าเขต
คือชื่อมันอะมงคลเว้ย แต่แบบเลิกที่ควรจะไปเปลี่ยนอะมันวันที่ยี่สิบหก
อ๋อเหรอ
มันรีบไปเกินอะ
ยี่สิบหกวันอาทิตย์อะ